ดูเรื่องวันนี้จับหมอดูหน่อยดิอาจารย์ออสตีลี่ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมีภาพนาทีตอนที่ตำรวจเข้าไปจับด้วยนะครับก็อย่างที่บอกความเสียหายเห็นบอกเป็นร้อยล้านแล้ว
อืม
แล้วไปยึดแลมโบมาได้ดูนาทีตอนจับหน่อยนะฮะเพราะว่าวันนี้กองปราบเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบุกเข้าไปจับที่ซอยลำลูกกา สิบเอ็ดทับสิบแปด นาทีตอนที่จับเนี่ยเขาก็ไปอ่านหมายจับให้ฟังด้วยอ่ะเดี๋ยวดูนาทีตอนจับหน่อยฮะ
พฤศจิกายนที่ห้าสี่ศูนย์สี่สองทับสองห้าหกเจ็ดนะครับ ด้วยพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามครับ ผู้ร้องหมายถึงผู้บังคับการปราบปรามด้วยนายธนวัฒน์ซึ่งต้องหาว่าทำผิดฐานฉ้อโกงและฟอกเงินนะครับ กรณีมีหลักฐานตามสมควรว่านายธนวัฒน์ ทำผิดอาญาซึ่งมีอัตราโทษสูงเกินกว่าสามปี แล้วก็ทีมน่าจะหลบหนีนะครับเพราะฉะนั้นให้จับกุมนายธนวัฒน์ไปส่งที่กองบังคับการกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามครับ เราเป็น
นอกจากนี้ข้อหาก็คือเรื่องฉ้อโกงใช่ไหมแล้วก็ฟอกเงินมีวงจรปิดอีกใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ มีวงจรปิดค่ะซึ่งจะเห็นว่าจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะจะเห็นรถของธนวันก็คืออาจารย์ออสเนี่ยเหมือนกำลังถอยออกมาจากริมถนนค่ะแล้วสักพักหนึ่งจะเห็นรถตำรวจเนี่ยนะคะตามประกบแล้วก็มีการเข้ามาจับกุมค่ะ
นี่ล่าสุดนะฮะท่านจิรภพภูริเดชท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางบอกเลยนะฮะผู้แจ้งความ
เนี่ยค่ะ
หกสิบหก รายมูลค่าความเสียหาย หนึ่งร้อยแปด ล้านแล้วก็ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบทรัพย์สินไม่เหลือแล้วถามว่าเพราะอะไรเล่นพนันนะฮะ
อืม
มีเสียงของท่านจิรภพด้วยนะฮะลองฟังคู่กันกับนาทีจับฮะ
มันก็จะคำว่าฉ้อโกงเนี่ยมันก็เหมือนกับอย่างเช่น ไอ้ความเชื่อส่วนความเชื่อแต่ถ้าสั่งของแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยคือหมายถึงว่าหลอกเขาว่ามันมีของ มันเลือดไปหลอกเป็นของพิสดารอย่างอื่นอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่นั่นก็คือการฉ้อโกงนะครับแต่ถ้าเกิดเชื่อผมบอกว่า ผมจะขาย หินราคาแพง แล้วผมไม่ได้ไปไปหลอกในข้อเท็จจริง อย่างเช่นหินเป็นหินพิเศษมาจากสวรรค์มาจากป่าช้ามาจากอะไรเงี้ยแล้วผมไปเอาหินที่ไหนว่าไม่รู้มาอันนี้คือคือถ้าพูดตรงๆพูดข้อเท็จจริงอันนี้จะไม่ผิดฉ้อโกง นะครับหรือว่าถ้าสั่งของแล้วได้ตามที่ตามที่คุยกับเขาไว้อย่างเช่นมังกรตัวละ สองล้านอ่าแล้วก็ได้ของ ตามนั้นจริงนะครับถ้าไม่ได้ไปหลอกใน
ครับและเนี่ยแหละฮะอย่างที่ท่านบอกเงินไม่เหลือแล้วเพราะว่าเบื้องต้นน่าจะไปเกี่ยวข้องกับการพนัน
อืม ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ทางพี่สาวใช่ไหมมาดามฮวงจุ้ยคุณผู้ชมฮะวันนี้มาร้องไห้โฮเลยโดยทนายรณรงค์เป็นคนพามามาที่กองปราบเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าอันนั้นคือเรื่องของน้อง
ใช่ค่ะ อืม
แล้วในศาสตร์ของเขาทายาทรุ่นที่เท่าไหร่นะ
รุ่นที่สิบห้า
นี่ฮะไม่เคยมีเรื่องเผากระดูกผีไหนดูตอนแถลงข่าวหน่อยแล้วกันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคือมันต้องแยกจากกันก็คือน้องก็คือน้อง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนพี่เนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วยมาดามฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับวันนี้ตอนแถลงข่าวร้องไห้แล้วบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับตัวเองกับครอบครัวเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้มอบให้กับตำรวจกองปราบแล้วฝากถึงน้องชายที่โดนจับว่าตัวเองและครอบครัวเสียใจมากอย่างไรก็ตามผิดก็ว่ากันไปตามผิดน้องชายยอมรับผิดและดำเนินการตามกฎหมายส่วนภรรยาและลูกเดี๋ยวจะดูแลให้อย่างถึงที่สุดยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ร่วมขบวนการกับออสตีลี่
มาดามขอชี้แจงด้วยความสัตย์จริงนะคะและตัวคุณพ่อเอง ผงกระดูกผีไม่มีในศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยแต่อย่างใด ไม่มี นะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อไม่เคยทำพิธีแบบนี้ตัวมาดามเองทำไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะว่าตัวมาดามเองด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเรามีข้อจำกัดในการที่เราจะทำพิธีต่างๆเช่นการตั้งเจ้าที่ คุณพ่อไม่อนุญาตให้มา
อ่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทายาทรุ่นที่สิบห้า
สิบห้าค่ะ
คุณผู้ชมรุ่นหนึ่งก็หกสิบปี
อืม
สิบห้ารุ่นนี่ก็เท่าไหร่ล่ะเจ็ดร้อยกว่าปี
โอ้โฮเออค่ะ
มีบางคนแซวบอกโอ้โหเป็นศาสตร์ตั้งแต่อยุธยาเลยเหรอ
ค่ะ
นี่ฮะแล้วจำบรรพบุรุษได้ไหมไหนไหนกลับไปที่คุณพี่เขาหน่อยดิมาดามตีลี่อะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ยืนยันเขาไม่เกี่ยวแต่หลายคนกำลังสงสัยบอกถ้ารุ่นหนึ่งหกสิบปีเนี่ยเฮ้ยแสดงว่าเจ็ดร้อยปีเลยเหรอศาสตร์นี้แล้วใครคือทายาทรุ่นหนึ่งจำได้ไหม
อืม อืม ค่ะ
นี่ฮะ แล้วประเด็นคือก่อนหน้านี้เขามีการแฉว่าขายปลาดุกใช่ไหม
อืม
อ้าวทำไมอยู่ๆดันกลายมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่ก็ดูเรื่องศาสตร์นี่ยังไม่ได้รับรวมนะคือมาดามฮวงจุ้ยเนี่ยก็ต้องบอกเขาปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวกับน้องแต่มันก็มีบางเคสกลับมาตรงนี้ฮะถ้าจำได้เราก็เคยเล่าที่บอกว่าบางทีเนี่ยผู้เสียหายไปเจอน้องเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีพี่สาวมาถูกไหมแต่พี่สาวบอกไม่เกี่ยวเดี๋ยวก็ไปพิสูจน์กันฮะในชั้นศาลแต่ที่แน่ๆที่บ้านของตี่ลี่ฮวงจุ้ยก็คือบ้านออสคุณผู้ชมครับวันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปเจอไปเจอกล่องพัสดุ
อืม อืม
แล้วกล่องพัสดุที่เขียนเนี่ยอยากให้ดูมาจากอารันเลยนะฮะ
ค่ะ
อารันเนี่ยเอ๊ะแหล่งอะไรนะอารันนี่ฮะแล้วกล่องบางกล่องก็มาจากสงขลาปรากฏว่าวันนี้ตอนที่เราไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยากให้ดูอีกคนหนึ่งคุณป้าข้างบ้านคุณป้าชัยเอมนามสมมุติเป็นป้าข้างบ้านแกบอกกับเราเลยบอกเนี่ยดีแผ่นดินจะได้สูงขึ้น
อืม
ถ้าตีลี่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกว่าเอาจริงที่มีการแฉเนี่ยพ่อเขาขับแท็กซี่แม่เขาขายข้าวแกงฉันก็เคยเห็นว่าเป็นอย่างนั้นที่ผ่านมาเนี่ยตอนเขาดังๆเนี่ยชอบจอดรถลุกล้ำหน้าบ้านคนก็ไม่กล้าว่าเพราะเขาชอบอ้างว่าเขารู้จักกับคนนั้นคนนี้ถูกไหมฮะอันนี้พูดถึงบิ๊กตำรวจด้วย
อืม
เขาชอบแอบอ้างเอารูปบิ๊กตำรวจเนี่ยไปอวดกับคนอื่นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยบอกดีแล้วแผ่นดินจะได้สูงขึ้นฟังป้าข้างบ้านเนี่ยฮะ
ค่ะ
แม่เคยมาดูฮวงจุ้ยอะไรกับเขาไหม
ไม่ดูคนแถวนี้ไม่ดูเขาเกลียดเขาว่าแผ่นดินจะสูงขึ้นนะเออ
เอาล่ะ
และไอ้ตรงโกดังมันเห็นไหมมันก็ทำสังกะสีครอบเข้ามาเอไอ้พุทธบาทหลวงอ่ะพี่เคยโทรไปเทศบาลคูคตก็ไม่มาทำอะไรทุกอย่างที่ได้เปรียบพี่เอาเปรียบนิดนิดหน่อยหน่อยกูก็เอาเป็นทั้งบ้านแม่มันก็เป็นพ่อมันก็เป็นอันนี้แก่ตัว
อ่า พ่อเขาก็เป็น
โอ้โห
แล้วเขาไอ
มันจอดรถตรงนี้นะใครอย่าได้แย่แม้แต่ถังขยะแพมไปนิดเดียวมันก็ออกมาด่าเขา
เขาบอกแต่ก่อนตอนนี้ยังไม่ดังเลยเป็นเป็นนักพนันอะไรจริงป่ะ
เออนั่นละนั่นละตามที่เขาพูดเจ๊เลยใครไปยุ่งกับมันเลย
จริงใช่ไหม เยอะเลยใช่ไหมแล้วพ่อเขารวยอีกไหม พ่อเขาไม่ได้ขับแท็กซี่แล้วใช่ไหม
คนมองว่าคนมองว่าฟอกเงิน
อืม
แล้วบิ๊กเคยมาเดินแถวนี้เอาพูดจริงๆนะ
อ่าอ่า
ไม่รู้แกมาทำไม
อ๋อ
นั่นแหละเหมือนมาเสริมบารมีให้เขาคนก็เลยกลัวไม่กล้ายุ่ง
อ๋อ
นี่ไงฮะเพราะฉะนั้นกลายว่าบริวารทำพิษท่านอีกแล้วสำหรับบิ๊กตำรวจอันนี้เห็นใจจริงนะคือไอ้พวกนี้มันชอบเอาไปอ้าง
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะฮะเห็นบอกเก๋คนขับรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของออสตีลี่เก๋ว่ายังไงบ้างคนขับรถ
ทางด้านคุณเก๋ก็บอกว่ารู้จักกับอาจารย์ออสมานานแล้วนะคะเพราะสมัยนั้นเนี่ยคุณเก๋เองเขาก็เป็นคนขับวินอยู่ตรงข้ามบ้านอาจารย์ออสแล้วก็หลังๆก็มาขับรถให้อาจารย์ออสแล้วพอช่วงหลังมาก็เป็นคนไปซื้อของทำพิธีช่วยงงช่วยงานเวลาที่อาจารย์ออสต้องไปทำพิธีแล้วก็ไปต่างจังหวัดไกลๆค่ะประเด็นว่าอาจารย์ออสติดการพนันจริงไหมคุณเก๋บอกจริงค่ะ
อืม อ้าว
แล้วก็ยังมีที่ตัวเองเคยถือกระเป๋าเงินไปให้เวลาที่อาจารย์ออสเข้าบ่อนด้วยแต่ส่วนมากจะไปเล่นต่างประเทศเช่นฮ่องกงหรือก็ข้ามไปฝั่งปอยเปตอะไรทำนองนี้นะคะ
อ้าว อ๋อ จดหมายจากอลันอันนี้มาจากไหนอะทำไมมีถึงอลันด้วยแสดงว่าเป็นคนชอบเล่นอันนี้ข้อมูลจากตำรวจด้วยนะ
อื ม อืม ใช่ค่ะ
ว่าเขาน่าจะเล่นเรื่องของการพนันหรือไม่
อืม ใช่ค่ะ
นี่ฮะแต่คนใกล้ชิดและคนขับรถบอกก็จริง
อืม
หิ้วเงินไปให้จริงๆ
ค่ะ
อ๋อนี่หรือเปล่าที่ได้จากป้าหกสิบหกล้านแล้วได้จากคนอื่นเป็นแสนเป็นล้านทำไมไม่เหลือเลยวันนี้ตอนท่านจิรภพแถลงข่าวไม่เหลือสมบัตินะนะรู้สึกจะได้มาคันเดียวเดี๋ยวต้องเปิดขวามือเป็นรถแลมโบหน่อยดิที่เขายึดมาได้อะขวามือเปลี่ยนภาพเป็นรถแลมโบหน่อยมันมีแลมโบใช่ไหมวันนี้
ค่ะ อืม มีลัมโบกินี่หนึ่งคันแล้วก็มีรถตู้เอาผาดสีดำอีกหนึ่งคันที่วันนี้ตำรวจยึดมาได้ค่ะ
เออ ส่วนเงินที่เข้าบัญชีไม่เหลือแล้วเป็นร้อยล้านเลยเนี่ยเห็นไหมได้แลมโบกลับมาก็ยังดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยังดีไม่รู้ติดไฟแนนซ์อีกหรือเปล่า
ติดค่ะติดไฟแนนซ์อยู่เจ็ดล้านแล้วก็เห็นบอกว่าจริงๆลัมโบกินี่คันนี้เอาไปจำนำไว้สามล้านห้าแสนเป็นเพราะว่าเล่นพนันเสีย
เอาติดด้วยเหรอ อ้าว
เนี่ยค่ะ
โอ้โห
จ่ายค่าเช่าเดือนละหนึ่งล้านบาท
ค่าเช่าเดือนละหนึ่งล้านเพื่อไปรับสาวอย่างนั้นหรือไม่ลูกน้องบอกก็เขาเข้าไปเล่น
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้โหเงินร้อยล้านหายหมดฮะ
อืม
ไหนลองฟังเสียงคนขับรถหน่อยฮะ
ของเขาตอน
อ่า
ตอนที่ว่าผมไปวิ่งวินแล้วก็ซื้อคงซื้อของเขา
ที่หน้าบ้านเขา
อ่าใช่แล้วก็แล้วก็ให้ไปไปอยู่เขาเลย
แต่ว่าช่วงช่วงนั้นที่พี่เจอเขาพ่อเขายังขับแท็กซี่อยู่ไหม
อ่า เลิกแล้วตั้งนานแล้ว
อ๋อมีเงินแล้ว
ใช่ใช่
แม่ก็ไม่ได้ขายข้าวแกงแล้ว
ไม่ไม่นานแล้วก็ถือกระเป๋าถึงเงิน
ถือกระเป๋าถึงเงินให้เวลาไปเข้าบ่อนน่ะเหรอ
อ่าใช่ อ่าครับ
ส่วนมากไปเข้าบ่อนที่ไหนพี่
ต่างประเทศ
ไปต่างประเทศ